สวัสดีท่านผู้ชมในคลิปนี้วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Dandy's World กันนะทุกคน เราจะมาเข้าลิฟต์กัน เล่นกัน3คนพอ ไม่อยากให้มีคนเยอะ กี่ เราจะมาฟาร์มน้ำหมึกกันเลย น้ำหมึกพี่ก็ 1,900 แล้วนะฮะ 1,900 แล้ว อยากให้ไป 2,000 อยากซื้อตัวที่ชื่อว่าโซคูแอปแล้วอะ ทำไมเป็นสี ทำไมเป็นสี เก็บอะไรเก็บให้หมด กัมบอ มาเราทำหน้าที่กันเลย เราชิลอยู่แล้ว เพื่อนไอ้โคตรโง่โคตรโง่โคตรโง่มาก โคตร โง่มาก โหฝาแฝดตัวเองซะด้วย อีกแล้ว ฝาแฝด ฝาแฝดอย่ามาตรงนี้นะใช่ไหม เครื่องที่2อยู่ตรงนี้เลยบล็อกเทนปั่นอยู่ แล้วเครื่องสุดท้ายเครื่องนี้เหรอเอาให้เราปั่นเหรอ ไม่เอา เราให้คนอื่นปั่นนะฮะ เราช่วยได้ ให้คนอื่นปั่น เดี๋ยวเราไปรอหน้าลิฟต์เลยดีกว่า ยิ้ว ยิ้ว เอ 1,017แล้ว สวัสดี เกือบโดนฝาแฝด โอเค อันนี้ไม่ต้องหิวนะ อันนี้พอจะรอได้ ว่าแล้ว ไม่หิวให้ นี่แหละของดีเลย แดนดี้ นี่แหละ รัก ขอจุ๊บหน่อยเขาบัง อีกแล้ว จุ๊บ จุ๊บไม่ได้เหรอ จุ๊บไม่ได้เนาะ จุ๊บไม่ได้เลย โต๊ะตรีด ตรีดตรีดตรีดโต๊ะตรีด กัมบอ ตรงนี้ไม่มีโอเคไปรอ แล้วไอ้บล็อกเข็มมันก็แย่อีกแล้ว สภาพ แล้วเครื่องปั่นตรงนี้ก็แย่ด้วย เฮ้ แล้วมันเป็นอะไรนี่ โอ้ชั้นนี้มีไบรนี่ด้วยเนี่ย เรามีแต่ของดี แบนเนต สองหัวใจแล้วก็ยังได้ นูเดิลเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ไม่อยากเสียเบนเนต ไม่อยากเสียเบนเนต หัวโตเท่าอันนี้เลย เฮ้ ไม่หิวให้เลยกัน ไม่ได้เป็นตัวล่อด้วยอ่ะ เป็นสายป่านเด้ ไบรนี่ ไบรนี่มันมา แล้วมันก็เดินจากไปฮะ แต่ถ้ามันมาหาเรา ก็แค่ หันหน้าไป เล่นมุกใส่ทวิสเต็ด เล่นมุกใส่ทวิสเต็ดมันดีไหมเนี่ยทุกคน อ้าวไปไล่ทูเดิลและ เย่ ไม่มีอะไรให้ผมปั่นเลยหรอครับ อย่างน้อย เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเมื่อกี้เราให้ได้ไง เมื่อกี้เราให้ได้ไง อ๋อแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ให้นะ แต่มันให้ได้ไง ต้องเสียแบนเนตอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากเสียเลย เฮ้เราพลาดไปเหรอ ไม่เราไม่หิวแล้ว ถ้าตัวเองเจ็บอะ <coughs> เราชั่วร้าย เราก็ใจดี ใช่ไหมคอสโม <laughs> ไม่น่าปล่อย skill ให้ค้างแบบนั้นเลยอ่ะ อีกเครื่องนึงไปไหน เครื่องนึง ลืมแล้วเหลือ skill เครื่องนึงก็ รอไป รอไป รอไอ้ไบรนี่ไป ไอ้ เฮ้แล้วมันก็หลุดไปฮะ เนี่ย <coughs> คือแค่วนเฉยๆแล้วมันก็หลุดไปแล้ว ไอ้ใบนี่มันมาอีกแล้ว ฮาว ทุกท่านทำไมเอาแต่ซ่อนอะ แล้วเรา ก็ไม่ได้ซ่อน แล้วเครื่องปั่นสุดท้ายมันอยู่ไหน ฮัลโหล อ้าว ชี้และไม่มีใครล่อ ชี้แน่ๆเลยอ่ะต้องชี้แน่ๆเลย แล้วเครื่องปั่นสุดท้ายมันอยู่ไหน มีคนปั่นให้แล้ว อ้าวทุกด้าน ตัวสีดำเหมือนกันเลย ใช่ไหม บล็อกเทนมาเร็ว ยับ ใช้ก็ได้ใช้ก็ได้ใช้ก็ได้ เสีย bandage อย่างน้อยอ่ะ มันต้องมี med kit เฮ้ย ไข่ไดโนเสาร์ เอามานี่เลย ของเรา เอ้ย เจอฝาแฝดกันอีกแล้วก็ไม่บอกเนาะ เจอฝาแฝดอีกแล้วอันเนี้ย ของแร่หายไหนอ่ะ อ้าว เครื่องปั่นอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก Thank you. สามหัวใจซ้ำๆ ซ้ำๆเลย เออ แต่ว่าทูเดิลไม่ทำอะไรเลยเหรอ เอาแต่ซ่อนนี่นะ โอ้ย ไม่ดีเลยนะ เราให้คนอื่นมาปั่นอะทำหน้าที่ แล้วตัวเองเป็นคนซ่อนเฉยๆ อ๋อ เราก็ทำงานปกติ บล็อกเทนไปปั่นอีกเครื่อง เร็วไหม เอ๊ะ โอ๊ย ออกไปไกลๆเลย เออ จะได้ซื้อสครับแล้ว เออ บล็อกเทนเป็นไรไม่สบาย ฝาแฝดตัวเองอีกแล้ว อีกแล้ว ว่าแล้วไง โอ้ มันมาพร้อมกันเลย ฝาแฝดตัวเอง ไม่ไหวเลยเนี่ย ถึงจะต้องมาได้เจอแบบนี้อะ นี่มันชั้น 3 สหาย แล้วโดนกัดไปสองหัวใจแล้วก็เสียแบนเนจด้วย เอาไปซ่อน เอาปะ เอาปะ แล้วก็ลองดู ไม่โดนเหรอ อ้าว ก็แสดงว่าเราเล่น <laughs> เราเล่นมุกใส่เพื่อนอะ เล่นมุกใส่เพื่อน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย คลิปนี้สั้นนิดหน่อยเนาะ